ผู้โชคดีคือผู้ที่ มีความสุขภายในนะ มีความสุขสงบภายในที่อยู่ภายใน ผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ผู้ที่อยู่ ในศีลสมาธิปัญญามีสติตื่นรู้เบิกบานอยู่เสมอนะ เป็นผู้โชคดีนะ เป็นผู้ที่ไม่คิดเล็กคิดน้อย เป็นผู้ที่ไม่น้อยใจง่าย นะ เป็นผู้ที่จิตใจตั้งมั่นเข้มแข็งนะ นะ ใครพูดอะไรนี่จะไม่ตัดสินทันทีนะคะ นิสัยเหมือนเด็กๆนั่นแหละ เขาเรียกจิตประภัสสร นะคะ จิตประภัสสร จะไม่คิดปรุงแต่งอะไรเลย ได้ยินอะไรมาก็ได้ยินแค่นั้นซื่อๆนะ ถ้าเป็นเรื่องที่ ทำให้หัวเราะเขาก็หัวเราะเลยนะ ผู้ที่อารมณ์ดีอารมณ์แจ่มใสจะเป็นอย่างนี้ อันไหนที่เข้ามาแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำให้เบิกบานเขาก็หัวเราะได้ยิ้มได้ แต่สิ่งไหนที่เข้ามาในหูแล้วนะตาไปเห็นแล้ว มันเป็นเรื่องที่ผิดศีลผิดธรรมเขาก็เฉยๆนะ อุเบกขาวางเฉย ไม่ได้ไปตีโพยตีพายหรือไปด่านะ ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขานะ คือเป็นคนที่มี จิตนะคะ จิตและสติสงบระงับนั่นเอง สิ่งไหนๆเข้ามานะคะ มาได้ยินที่หู มารู้ที่ตา หรือมาสัมผัสที่จมูกลิ้นกายใจอะไรก็แล้วแต่ มากระทบ ไม่กระเทือนนั่นเอง เป็นผู้ที่อยู่ในโลกธรรมแปดได้อย่าง มีความสุขเลย โลกธรรมแปดมันมีสี่คู่นั่นเอง มันมีสุขอยู่ดีๆ มันก็มีทุกข์ขึ้นมานั่นแหละ มันมีเงินมีทองอยู่ดีๆ มันก็หมดไปอย่างเงี้ยนะ ถูก คดโกง ถูก อ่า คดโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกหลอก ถูกลวง หรือว่าเสียหายไปเพราะภัยธรรมชาติ นะ ผู้ที่มีลาภยศสรรเสริญอยู่ดีๆ มันก็จะถูกนินทาไปนะ ถูกทำลายไปอย่างเงี้ย ผู้ที่มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อยู่ดีๆ มันก็ถูกลดตำแหน่ง ถูกปลด ถูกลดตำแหน่ง เห็นไหม เห็นแล้วยัง ทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันอยู่ในไตรลักษณ์นะ ถ้าลูกเห็นตรงนี้แล้วรู้ทันนะคะ รู้ทันมีสติปัญญาญาณ นะ รู้ทันกาย กายก็ไม่พาตนเองไปทำชั่วแล้ว รู้ทันจิตก็คือไม่พาตนเองไปโกรธ ไปแค้น ไปอาฆาตพยาบาทแล้ว ไม่ปรุงแต่งแล้ว นี่แหละ ผู้ที่มีสติปัญญาญาณ มันเกิดได้ยังไง แล้วก็เกิดด้วยการมาเจริญอานาปานสตินั่นเอง มาทำอานาปานสติและวิปัสสนานะ พอมันสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันอมยิ้มไว้เนี่ยมันไม่โกรธนั่นเอง ไม่โกรธให้เวทนาที่มันเกิดปล่อยผุดออกมา หรือใครมาด่ามาว่าอะไรก็ไม่โกรธยิ้มรับยิ้มรับยิ้มรับนะเพราะว่ามีสติปัญญาญาณเห็นว่าอ๋อเรื่องนี้มันเป็นอาคันตุกะมันเป็นแขกมาเยือน มันเป็นแค่สิ่งที่เข้ามาแล้วก็ผ่านไปนี่แหละถ้าคิดอย่างนี้นะเป็นผู้ที่มีสติปัญญานะ เห็นไหม มันจะไม่ไม่ต้องมาปรุงแต่งให้โกรธแล้วนะมันจะไม่ไปมีเรื่องราวโกรธคนนั้นโกรธคนนี้หรือโกรธเหตุการณ์สถานการณ์หรืออะไรทั้งหลาย มันจะทำให้อะไรทั้งหลายเป็นธรรมชาติไปหมดเลย นี่แหละลูกๆทั้งหลาย ฟังแล้วประพฤติปฏิบัติเลยอย่าเพิ่งสงสัย อย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าไปไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์อะไร มาทำซื่อๆแบบอนุบาล ทำซื่อๆนะคะทำไรเดียงสาไว้ พอทำได้หนึ่งวันสองวันสามวันเจ็ดวันมันบรรลุธรรมได้มันจะเริ่มเห็นละ ดวงตามันจะเห็นธรรมทันทีเลยนะตาสว่างขึ้นมาทันทีเลย มันไม่ต้องไปหาเหตุหาผลแล้ว ขอให้ทำนะคะลงมือทำที่มันยากเพราะว่าไม่ได้ลงมือทำนะ คนนี่มันยากโอ้ยทำไมยากจังเลยเพราะมัวแต่คิดนั่นเองยังไม่ลงมือทำสักที มีแต่สูตมยปัญญาจินตามยปัญญา ยังไม่ได้ภาวนามยปัญญา บางคนไปฟังหลวงปู่หลวงพ่อดังๆเลยนะ เป็นผู้ที่ดังเป็นผู้ที่ถูกยอมรับในสังคมแต่ก็เป็นจินตามยปัญญาไปฟังคำหวาน ไปฟังคำปรัชญา ไปฟังคำเอ่อ คือมันเป็นแค่จินตามยปัญญาเนี่ยเป็นแค่ระดับการฟังมันยังไม่ได้ลงมือปฏิบัตินั่นเอง พูดน่ะดีมากนะคะคำพูดแต่ละคำไม่ทิ้งได้เลยนะคะมันดีมีประโยชน์หมดเลย แต่มันไม่ได้ลงมือทำนี่กิเลสมันยังไม่ออก ฟังอย่างเดียวนะคะได้ปัญญาระดับสองแค่นั้นเอง หลุดพ้นทุกข์ได้ยังไงอ่ะอยู่แค่ระดับสองมันต้องสาปัญญาระดับสามจึงยังหลุดพ้นนะ ปัญญาระดับหนึ่งก็แค่เข้าใจนะทำให้เกิดปัญญาการฟังเฉยๆเข้าใจ รู้ว่าอันไหนดีอันไหนชั่วอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนน่าจะนำมาปฏิบัติอันนี้รู้จากปัญญาในการฟัง พอฟังเสร็จแล้วเอามาวิเคราะห์พินิจพิจารณาเอามาโยนิโสมนสิการเอามาเป็นธรรมวิจยะนั่นเองโอปนยิโก นะคะเอามา พินิจพิจารณาแล้วเห็นอ๋อมันดีจริงๆเนาะ มีเหตุผลจริงๆมีอะไรมารองรับมีอะไรมารับรองหมดเลยลมหายใจมันดีอย่างนี้เนาะอย่างนี้นะ ดูคนที่ปฏิบัติหน้าตาผ่องใสเหลือเกินอย่างนี้นะ นะอายุแก่แล้วยังไม่แก่เลยอย่างเงี้ยนะสุขภาพดีเห็นไหมอันนี้คือจินตามยปัญญาปัญญาระดับสองเองนะ มันยังไม่ถึงปัญญาระดับสามเลย ถ้าจะให้ถึงหลุดพ้นต้องเข้ามานั่งสูดลมเลยทีนี้พอรู้แล้วนะ ฟังแล้วนะฟังเรื่องอานาปานสตินะเข้าใจแล้วว่าอานาปานสติลมหายใจรักษาได้ทุกโรคเป็นมหัศจรรย์ นะรักษาโรครักษาอะไรทั้งหลายได้หมดเลยตัดภพตัดชาติก็ได้อันนี้เข้าใจระดับสองนะ เป็นแค่จินตามยปัญญาเป็นแค่ชาวปัญญาอยู่ แต่ถ้าลูกอยากจะหลุดพ้นจากทุกข์ต้องลงมือมา ปฏิบัติเลย นะหาห้องเลยหาที่สงบสัปปายะ ใต้ต้นไม้ก็ได้ใต้ถุนบ้านนะในห้องที่ไม่มีคนนะ นั่งขัดสมาธิเลยนะคะคูแข้งคูขาเข้ามามือวางที่ตัก นั่งตัวตรงหลังตรงคอตรงตั้งฉากกับพื้นนี่แหละ แยกเข่าไปกว้างๆแล้วส้นเท้าไปอยู่ ช่องขาอ่อนนะคะระหว่างขาอ่อนทั้งสองข้างเอาส้นเท้าไปยัดไว้ตรงนั้น โอ้มันจะนั่งตรงเลยทีนี้อกผายไหล่ผึ่งหน้าไม่บึ้งหน้าหลังไม่งอแน่นอน ทำแมวท้องเลยเริ่มเลยเนี่ยเห็นไหมเริ่มปฏิบัติแล้วเป็นภาวนามยปัญญานะทำแมวท้องขึ้นยืดตัวขึ้นสูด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 ลมจนสุดลมกลั้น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 ไว้แล้วก็ปล่อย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 เห็นไหม แม่บอกขั้นตอนอย่างนี้แหละสามสี่เหลี่ยม ด้านเท่านะคะสี่เหลี่ยมพีระมิดหรือสี่เหลี่ยมด้านเท่าก็ได้ นะสี่เหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยมขอโทษทีสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะนะสามเหลี่ยมเท่าด้านเท่ากันนั่นแหละ พอเราทำลักษณะนี้นะทั้งสูดลมก็ดูอยู่ในปริมาณเดียวกันกลั้นลมก็ปริมาณเดียวกัน ปล่อยลมก็ปริมาณเดียวกันมันจะเห็นทุกข์ มันจะเห็นทุกข์เข้ามาเลยนะคะปรากฏเลย ลองทำดูขณะฟังแม่เนี่ย นั่งเลย นะ คูขาเข้ามาเลยคูขา คู แข้งขาเข้ามาเลยให้ให้ชิดโคนขาเลยนั่งตัวตรงตัวตึงตัวเกร็งเลย หลังตรงคอตรงตั้งฉากกับพื้นนั่งนั่งท่าพระพุทธรูป เอาแมวท้องเลยทีนี้ หลับตาด้วยไม่ต้องลืมตานะคะหลับเบาๆอย่าไปขยุ่มหัวตาจนคิ้วชนกันนะไม่ได้มันจะเครียด แค่หลับตาเบาๆแค่ปิดตาไม่ให้ไม่ให้แสงเข้าตานั่นเอง นะค่ะแมวท้องยืดตัวขึ้นสุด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 ลมกลั้นลมไว้ ปล่อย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 ออกจนสุดลมสูดลมเข้าไปกลั้นไว้แล้วปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมถ้าเจ็บขึ้นมาก็อมยิ้มด้วยยิ้มส่งเจ็บอะไรขึ้นมายิ้มส่งยิ้มส่งยิ้มส่งนี่เอง ลูกจะพบมหัศจรรย์ธรรมะตรงนี้แหละ โรคภัยไข้เจ็บทางกายก็หมดไปทางใจก็หมดไป นะมันตัดภพตัดชาติได้ตรงนี้เองนะเดี๋ยวเปิดน้ำให้นะ <laughs> เปิดน้ำให้ไม่ใช่แอลก่อน
ไม่ต้องเปิดแม่ไม่ต้องเปิด
เปิดแล้วค่ะอ่าเปิดแล้ว นี่แหละ สูดลม สูดให้เต็มร่างกายเต็มเนื้อเต็มตัวนะคะ กลั้นไว้สักหน่อยก็ปล่อยออกปล่อยออกทำอย่างนี้แหละ ไม่บรรลุธรรมก็ให้มันรู้ไปสิ ทำทุกเวลานะ ทำที่ทุกครั้งที่ระลึกได้ มันจะไม่ไปไหนอะไร เชื้อโรคเรามันก็จะดับไปหายไปหมดไปนะ นี่แหละ วันนี้ได้นำประสบการณ์นะของลูกคนหนึ่งนะคะ มาแชร์ให้ฟังนะคะ ปลดล็อกกรรมแน่นอน อิสระแน่นอนร่างกายจะแข็งแรงสมบูรณ์ ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งสดใสแน่ แล้วไม่บรรลุธรรมจะให้มันรู้ไปสิ <laughs> การบรรลุธรรมคือเป็นคนใจดีใจงามจิตใจร่างกายดีไปด้วย มีจิตใจหิริโอตตัปปะ มีพรหมวิหารสี่นั่นเอง เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำอกน้ำใจต่อคนรอบข้าง นะ มีความรักใคร่นะคะ สามัคคีต่อกัน มีความแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ สงเคราะห์อนุเคราะห์นั่นเอง อนุโมทนากับคนอื่นที่เขาได้ดี อุเบกขากับเรื่องต่างๆที่เข้ามากระทบกระเทือนในจิตในใจของเราได้ อุเบกขากับผู้คนที่เรารักและจากไปหรือสูญเสียไปหรือมีอะไรที่จะเกิดขึ้นนั่นเองเนี่ยเขาเรียกผู้ที่มีพรหมวิหารสี่เข้าสู่จิตอริยะแล้วนะ จิตอริยะวัดตรงนี้ การบรรลุธรรมวัดตรงนี้ ไม่ได้ไปวัดวัดทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีรถมีคนยกย่องสรรเสริญมีคน เชิดหน้าชูตา อันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้นนะข้างในอาจจะเป็นคนชั่วก็ได้ เราดูภายนอกดูดีดูเนียน ข้างในอาจจะเอารัดเอาเปรียบก็ได้ ผู้ที่มีหน้ามีตานะมียศถาบรรดาศักดิ์ คนยกย่องชมเชยทุกคนวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหาข้างในอาจจะมืดดำก็ได้ นะดูการบรรลุธรรมต้องดูคนที่มีจิตใจดีงาม มีน้ำใจดีพูดจาดีกระทำดีนั่นเอง นะมีหิริโอตตัปปะเกลียดชั่วกลัวบาปไม่ทำบาปทั้งที่ลับและที่แจ้งแม้มีโอกาสก็ไม่ทำรักษาศีลสมบูรณ์เลยไม่โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสตินี่แหละ มันเกิดจากอะไรล่ะก็เกิดจากมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่ตลอดเวลาต้องปฏิบัติ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงหนึ่งวัน นะสองวันสามวันเจ็ดวันหนึ่งเดือนสองเดือนอะไรต้องว่าเข้าไปจนมันถึงนั่นแหละ บรรลุธรรมแล้วเราจะรู้เองเลยนะ การบรรลุธรรมนี่เราจะรู้ด้วยตนเองคนอื่นไม่รู้กับเราหรอก นอกจากเราไปอยู่ด้วยกันไปใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะทำงานร่วมกันเดินทางไปด้วยกันทำงานด้วยกันจะรู้เลย การอยู่ร่วมกันจะรู้ถึงศีลเลยนะคะ การทำงานร่วมกันจะรู้ถึงสมาธิตั้งมั่นแน่วแน่ขนาดไหน การสนทนาปราศัยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันจะรู้ถึงปัญญาเลย นะคะ การแสดงความคิดเห็นการแสดงนะคะคำพูดคำจาออกมานะ การวางเนื้อวางตัว จะเห็นถึงสติปัญญาเลยเห็นไหม เกิดจากอะไรล่ะ เกิดจากเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานี่เอง ลูกๆทั้งหลาย อย่าไปไปวิ่งหาหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่ดังๆโด่งๆดังๆ มันเสียเวลา ได้วิชามาแล้วมาฝึกที่บ้าน ทำบุญตามกาลทำทานตามกำลังทำบ้านเป็นวัด ขจัดมารในใจตนนี้ นะทำใจให้เป็นพระเป็นนักบวชนะจะเป็นหญิงเป็นชายนะเป็นนักบวชก็คืออยู่ในศีลสมาธิปัญญานั่นเอง คำว่านักบวชต้องผู้ที่อยู่ในศีลสมาธิปัญญานะ ถ้าเป็นพระเป็นชีที่ไม่อยู่ในศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่นักบวชนะอันนั้นเป็นแค่ปุถุชนนั่นเองเป็นแค่ปุถุชนนะ ต้องใช้ศีลสมาธิปัญญาวัดถึงจะเป็นนักบวชได้ ทำใจให้เป็นพระเป็นนักบวชเป็นบรรพชิต ทำบ้านเป็นวัดขจัดมารในใจตนนี่แหละนะถึงจะเข้าสู่การบรรลุธรรมที่แท้จริงถาวรเลย วิชาพระพุทธเจ้านี่ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของมนุษย์ ที่มีขันธ์ห้า ผู้ที่มีสติปัญญาผู้ที่มีบุญเท่านั้นถึงได้เข้ามาฝึกหัดขัดเกลาวิชาพระพุทธเจ้านะ ฉะนั้นลูกๆทั้งหลายที่นั่งฟังแม่อยู่เนี่ยเป็นผู้มีบุญแล้ว เป็นผู้มีสติปัญญาญาณเป็นผู้เฉลียวฉลาดแล้วจะเข้าสู่การวิมุตติหลุดพ้นจะเข้าสู่จิตว่างจิตอิสระนั่นเอง ขอให้ลูกทุกรูปทุกนามจงสมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงสำเร็จจงหลุดพ้นเข้าสู่จิตอิสระจิตว่างจิตนิพพานทั่วกันด้วยเทอญ